สอบลักษณะคล้ายๆคดีเก่าเลยฮะปรากฏว่าเราตรวจสอบหนังสือเดินทางนะครับผู้หญิงสาวชาวลาวนะฮะ จากคดีเก่าเนี่ยซึ่งหนังสือเดินทางเนี่ย หญิงสาวชาวลาวเนี่ยจะทำหนังสือเดินทางที่อายุเกินกว่า 18 ปีนะครับแต่จากการตรวจพิสูจน์ร่างกายเนี่ยปรากฏว่าอายุ 12 บ้าง 14 บ้าง 15 บ้างนะครับเพราะฉะนั้นมีขบวนการนำพานะครับเดี๋ยวส่วนละเอียดจะถ้าเผื่อนักข่าวจะถามเนี่ยมีขบวนการทำหนังสือเดินทางยังไงเนี่ยเดี๋ยวลองสอบถามทางผู้ต้องหาดีกว่าเป็นขบวนการองค์กรยังไงบ้างครับ
บ้านเหรอ
ไม่ค่ะเขามาส่งอยู่ที่ตลาดเช้าค่ะ
รวมทั้งหมดแล้วตอนนี้จำนวนประมาณเท่าไหร่คะเด็กที่เรา
นำมาที่แค่แปดคนค่ะ
ที่ทำมาทั้งหมดนะคะ
ค่ะ
พ่อแม่เขารู้ไหมคะว่าเราจะ
รู้ค่ะ
เด็กยินยอมไหมครับ
แต่เรื่องเด็กยินยอมไหมแต่ว่าเขา ก็บอกไปตามความจริงนั่นแหละค่ะ
หมายถึงว่าจะพามาค้าประเวณีไม่ใช่มาที่ร้านคาราโอเกะ
ค่ะ ก็บอกเขาไปตามความอย่างนั้นนะคะ
แล้วเราได้คนเท่าไหร่
หัวละหมื่นฮะตอบไปแล้ว
ค่ะ ตอบไปแล้ว